วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา นายชูชาติ รักจิต อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายสิริพล ลักษณาเวช ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายไพฑูรย์ ศรีมุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก นายพงกร กำแหง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ หก และผู้ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามงานซ่อมแซมทำนบดินชั่วคราว บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ทั้งนี้ สถานการณ์ล่าสุด ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ ระดับน้ำได้ลดลงจนสามารถนำเครื่องจักรและเครื่องมือเข้าไปซ่อมแซมจุดที่ชำรุดเสียหายได้แล้ว ซึ่งอธิบดีกรมชลประทาน มอบหมายให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ หก ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ หก นำเครื่องจักรและเครื่องมือเข้าปรับปรุงคันดิน เร่งซ่อมแซมให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนดไว้โดยเร็ว เพื่อให้สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้ตามปกติ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที นายอรรถกร ศิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามการบริหารจัดการน้ำ ในเขตพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำ โดยมีนายอภิชาติชุมนุมมณี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นายสุรชาติมาลาศรี ผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการ ในการนี้ นายวัชระดุลธนามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ สี่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมลงพื้นที่รายงานสรุปการบริหารจัดการน้ำ และรายงานผลการดำเนินงาน ของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยฉลอม รวมถึงความคืบหน้าของโครงการชลประทานขนาดกลางที่อยู่ในความรับผิดชอบในเขตพื้นที่จังหวัดตาก ณ สถานที่ก่อสร้างโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านแม่ยะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก